ครับก็ขอให้ลาซาด้านะครับอยู่คู่กับพวกเราประชาชนไทยอย่างนี้ตลอดไปนะครับขอให้มีโปรโมชั่นโค้ดลดเยอะๆนะครับแบบตลอดไปครับมาสนองนี้นะชอบแบบพวกเรากันต่อลานาน้าเลยครับขอโพดี้โพเด็ดแบบนี้เป็นนานเลยครับเราอยากซื้อได้ไหมลาซาด้าไอเทมไม่ต้องมีไอเทมไอเทมไม่ต้องมีใช่ไหมครับตอนนี้ผมจะเป็นพวกเฟอร์นิเจอร์ในบ้านใช่อยากได้พวกเก้าอี้อะไรอย่างเงี้ยเพิ่มเติมครับต้องผมก็าตอนนี้เน้นไปทางพวก อุปกรณ์แมวครับแล้ว่าจะเป็นพวกอของเล่นแหวที่นอนหรือแบบน้องผูอะไรเงี้ยเขามีหมดเลยครับเกือบใส่เลยเรามีเค่ลงเค่รับในการซับปีทางร้านสตอะไรเลยทั้งหมดครครับผมของผมก็จะกดใส่ตะกร้าไว้ก่อนครับแล้วก็รอแคมเปญตอนเที่ยงคืนปุ๊บแล้วก็กดซื้อตอนนั้นพอดีจะได้ส่วนลดเยอะครับที่ไปครับครับของผมก็คล้ายๆครับแต่ของผมจะเป็นเน้นเก็บคูปองคูปองลาซาด้าเขามีเยอะมากมันลดหลายชั้นหลายกล่องใช่ก็เก็บให้ครบทุกอันครับก็จะได้ราคาที่เป็นดีลที่เป็น คุ้มค่าที่สุดครับผมครับทางสุดท้ายฝากเชิญชวนช็อปทางลาซาด้าเลยนะครับครับผมก็ฝากทุกคน้วยนะครับมาช้อปลาซาด้ากันเยอะๆนะครับเพราะว่าเขามีโปรดีโปรเด็ดจริงๆครับลดเยอะมากจริงครับวันที่27-29นี้ครับผมลาซาด้า เซอร์ไพรส์เบอร์เดย์เซลใช่ครับจะเห็นรถเยอะมากๆแล้วมีส่งฟรีทั่วไทยเหมือนเดิมด้วยใช่ครับพี่ครับแล้วก็เห็นเขาบอกว่ามีส่วนลดเนี่ยมูลค่ามากกว่าร้อยล้านเลยใช่ใช่ใช่ครับเป็นไงก็ฝันด้วยนะครับพี่ที่ทำทัวโชว์พิเศษหน่อยค่ะสำหรับพานที่งานที่เออเราเตรียมไปถึงไหนแล้วครับจริงๆก็มีมีเพลงที่เหมือนเราไม่ได้ไม่เคยร้องที่ไหนครับใช่ครับถ้าเราอนี่เราก็เตรียมเพลงที่แบบเป็นเพลงใหม่ที่เราไม่เคยร้องที่ไหนเลยด้วยแล้วก็ทำเป็นโชว์ด้วยอะไรเงี้ยเปิดอยากให้ดูในรายเั่ากัน แค่ทำคนงายค่ะทุกคนเี๋ว่าจะเปลี่ยนเป็นภาพยนตร์เป็นยังไงบ้างครับครับก็จริงๆก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะครับเพราะว่าเป็นหนังเรื่องแรกในชีวิตของเราสองคนด้วยนะครับอืมสบายด้ไม่ถอะเอาไม่ปดูคนเดียวคนเดียวอันนี้ผมคนเดียวเลยเราคนเดียวที่สุดครับก็ตื่นเต้นครับแล้วก็คือการที่เป็นเด็กบุ๊คบีเนี่ยคือการที่เอาซีรีส์มายำรวม ร้อยเรียงใหม่ร้อยเรียงใหม่ในรูปแบบหนึ่งครับก็จะได้ไปเรียกว่าไปร่วมดูกับแฟนๆหลายๆคนแบบคนที่ชอบเรื่องนี้เหมือนกันก็จะได้ดูในโรงเดียวกันอะไรอย่างนี้ครับก็คิดว่าน่าจะเป็นบรรยากาศใหม่อีกแบบอีกรูปแบบหนึ่งที่ได้รับชมครับสารวัารคยตัวเบลเลิศเลยครับผมก็รู้ว่ามีโปรเจกต์นี้ที่จริงตื่นเต้นก็ตอนแรกก็ตื่นเต้นครับคือเราก็แบบเราก็เราก็สงสัยเหมือนกันว่าเอ๊ะแล้วมันจะต้องยังไงกันต่อนะเพราะว่าางคู่กันแล้วก็เราก็เติบโตไปอีกขั้นหนึ่งอันนี้เราก็เหมือน ตอนแรกเราก็แบบตื่นเต้นกับว่าเราจะไปทางไหนต่อ,ตอแต่พอเราได้ฟังเรื่อเรื่องได้ฟังก็วารู้สึกว่าเอ้ยมันก็โอเคมันน่าจะเป็นประสบการณ์ดีๆที่แฟนๆหรือว่าคนที่ยังแม้แต่ยังไม่เคยดูซีรีส์เนี่ยเข้ามาดูกันเลยก็น่าจะได้รับความรู้สึกที่มันใหม่ๆแล้วก็เป็นความสุขแน่นอนอ,นอย่างฉากความฟินในภาพยนตร์มันจะมากกว่าในซีรีส์ไหมต้องไปดูโอ้โหดึอ่ะก็มีแน่นอนใช่ไหมมีแน่นอนครับคือเราเรียกว่าโตขึ้นไปอีกระดับหนึ่งครับ คาดหวังอะไรไหมในดินพอามแบบว่าเออมันถูกทับไปในดวงฉายแล้วนั้นมันด้วยจริงๆคาดหวังให้แฟนๆมีความสุขกันอีกครั้งนึ่งเลยครับเหมือนผมว่าให้หายพิดถึงแล้วก็ให้ให้เหมือนเป็นเป็นอีกโมเมนต์หนึ่งดีๆเหมือนได้ส่งสารวัตรไทยกลับเข้าสู่โลกของนิยายไปด้วยกันแล้วกันแบบนั้นเลยนี้ครับครับจะมีชาที่ญี่ปุ่นด้วยใช่ครับจริงๆก็เหมือนจะมีเหมือนก็น่าจะมีหลายๆประเทศแต่ว่าอมเรใช่แต่พร้อมกันทุกประเทศเลยครับก็เดี๋ยวลองติดตามดูประเทศไหนบ้าง อันนี้ต้องฝึกภาษาญี่ปุ่นไหมทุเรศไหมคะเพื่อมีโอกาสแบยในงานกับคุณจูนพูดดีจีว่ะอะไรกันต่อคือเราพอจะพูดได้อะไรได้เท่านี้เลยครับโอจะมีไปเรียนเพิ่มหรืออะไรเพิ่มอย่างนี้ไหมก็ถ้ามีถ้ามีเวลาได้แหละน่าสนใจครับเพราะว่าก็ชอบอะไรที่เป็นญี่ปุ่นอยู่แล้วก็ตรงกระตุนก็ดูอยู่แล้วอะไรอแต่ก็คือรับรองความฟินจิตจิตหมอนยิกว่าไหมก็ต้องไปดูกันเลยครอ่ะโไปดูในโลกครับ ไม่สปอยเลยครับเราให้ฝากเลยนะว่าจะเข้าฉายวันไหนเป็นไงครับครับผมก็จะครับไาแล้วมาเลยมาเลยมาสักทีว่ะ22เมษายนนี้นะครับพร้อมกันทั่วประเทศทั่วโลกพร้อมกันทั่วโลกสิทั่วโลกเลยใช่พร้อมกันทั่วโลกเลยครับทุก็ฝากด้วยนะพวมุ้งบี้ครับเหมือนกันเลยก็สนุกมีความสุขแล้วก็ฟินไปพร้อมกันแน่นอนโอครับที่บอกทำนี่คือถ่ายไปจนนั้นที่อยู่ในเขาคือผ้าตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะเออคืนไหนแล้ว ครับก็ตอนนี้ก็ให้ทางช่องเป็นคนจัดก,การครับก็ทางช่องก็มีประสานกับทางทนายดูกันว่าทายังไงต่อไปครับแต่ตัวเราเองต้องมีการระวังตัวมากขึ้นไหมอรัจริง,รงๆก็ระวังมากขึ้นนะครับเพราะมันมีข่าวใหม่งนี้เราก็เริ่มกังวลน,นิดนึงแล้วว่ามันจะมีอะไรหรือเปล่านะครับก็พยายามตรองเองมากขึ้นที่เขาบอกว่าไงบ้างครับเขาอว่อให้กําลังใจครับแล้วก็คอยระวังช่วยกันละช่วยกันละกันครับ เป็นขอบบ้าง,งค่ะมีมาส่งกำลับบงใจรำคอมเมนต์หรืออะไรยังไงบ้างไหมคะใช,ะใช่ก็มาแฟนๆก็ส่งกำลับบงใจกันมาเยอะครับก็ขอบคุณแฟกทนมากๆครับ <ừ> ผมก็จะระวังตัวเองดีๆครับอันนี้ขั้นตอนมันเป็นในส่วนของคดีไดม์บอยจะทราบว่าโดยทั้งความดำเนินคดีไปแล้วหรืออะไร,รงยังไงที่เขาที่เราอทร <c oughs> อาบรอทราบเหมือนจะกำลังคุยกับทนายอยู่กำลังรวบรวมรรววบมอยู่ครับเห็นก่อนหน้านี้ก็มีขึ้นเทนทวิตขึ้นเทนบ่อยมากเป็นไงว่าชินหรือยังคะ ขึ่นเรื่องเอ่ยเทลระดับหนึ่งขึ้นเรื่องไหนนะครับดีเรื่องมูฟฟ<อ>ี่แล้วก็เรื่องที่ยอดตามในยอดตามในทวิตท,ทวิตเตอร์อของทั้ง<อ>สองคนเลยหรอไม่ไม่แน่จริงๆช่วง,ง,งนี้แบบพวกเราทำงานกันต้งน้งสร้างมีอะไรก็จริงเป็นโเซเชียลน้อยลง<ม>เยอะ<ม>เหมือนกันครับเพราะว่าจะต้องเหมือนกับอยู่ในช่วงไถ่โฟและทายหนักด้วยเนี่ยก็พยายามไปคอนเซนเทรตกับงานที่ทำตรงหน้าอยู่ตรงนี้ก็จะอาจจะห่างๆจากโซเชียลมีเดียไปมากพอสมควรเหมือนกันครับ พอได้ขึ้นตลอดรู้สึกเนี่ยแฟนทำอะไรเงี้ยเขาสปอร์ตผู้เราตลอดบางทีก็อยู่ตลอดนะบางทีก็แอบรู้สึกผิดแล้วรู้สึกว่าแบบเขาแบบรู้สึกเขาแบบนี้อย่างเงี้ยแต่บางทีเราก็ทำงานอยู่ตรงหน้าเราคอนเซนปต์จริงจริงจนบางทีจนแท็กลงหายไปแล้วเพิ่งมาเห็นอะไรเงี้ยก็แบบจริงจริงก็อยากเข้าไปเล่นนะแซวแบบว่าจริงๆริงามีโอกาสวันไหนถ้าเห็นแบบเขาไปเล่นด้วยไหมเราก็เห็นมีแฟนแบบตั้งแท็กแท็กแบบเรียกร้องเลยว่าเออให้ส่งเออลงรูปหน่อยก็ได้เราคิดถึงอะไรเงี้ยอยากบอกอะไรก็ไม่รู้คิดถึงน้าน้องวิน ที่ไปขึ้นนะครับสนอโบสนอโบใช่ไหมครับใช่ก็จริงๆถ้าวินมีโอกาสได้เห็นจังหวะตอนที่เขาเล่นแท็กกันอยู่พอดีวินก็พยายามเข้าไปร่วมร่วมด้วยครับเพราะว่าก็คิดถึงแฟนๆกันครับผมที่ไปออนแฟน์นี่เป็นใครอ่าพี่เสือนกันครับช่วงนี้หน้าหายหน้าหายตายไปก็ไม่ต้องเป็นห่วงครับกำลังตั้งใจทำงานมาให้แฟนๆได้ชมแน่นอนครับสุดท้ายค่ะฝวามผลงานเลยค่ะครับก็ ฝากด้วยครับเอ่อพวกเราคู่กันในมูฟวี่ครับกันเดือนหน้าจะได้ดูพร้อมท้องและยีบสองในสายยนนี้นะครับใช่ครับแล้วก็ยังฝากซีรีส์ F4 ของพวกเราด้วยนะครับทุกคนตั้งใจกันมากๆครับแล้วก็อยากชคนติดตาก็ผมด้วยครับอินเสิร์ตต้องใส่ไหมนี่ต้องบอกว่าได้แล้ว่ามันดีไม่รู้ไมนรองไม่รต่องบอกต้องบอกหน้าสับหน้าซับหน้านีหนึงก็ได้กขอที่ที่สอดอินดู่ครับขอ ส,สับหน้าห <c oughs> นูด้วยซับหน้าหนูด้วยหนู่มเลือกแล้วสับหน้าคนนั้นด้วยที่เรียนแต่คนนี้คนนี้อ็ยงไม่เขาทีต้งเทระดับยืนเอาดีเป็นแบบทีมทีม Ele <laughs>